สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาสอนการวิเคราะห์อุณหภูมิพื้นผิวจากภาพถ่ายดาวเทียม Landsat8 โดยใช้โปรแกรม ArcGIS นะคะ โดยขั้นตอนแรกนะคะจะเป็นการนำเข้าภาพ โดยการไปที่ Add Data แล้วก็ไปเลือกภาพถ่ายดาวเทียม Landsat8 มาได้เลยนะคะ โดยภาพที่เราจะนำมาใช้ก็คือ 4 5 แล้วก็ 10 นะคะ 3 ภาพค่ะ แล้วก็ add เลย แล้วเราก็จะดูว่าภาพมีการเรียงกันหรือยังนะ ต่อมาเราจะนำเข้าขอบเขตอำเภอสุวรรณภูมินะ ซึ่งเราใช้อำเภอนี้ในการเป็นพื้นที่ศึกษา โดยจะใช้เป็น shapefile โอเค เลื่อนขึ้น นี่นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลย แล้วเราจะทำการตัดขอบเขตนะคะ ให้เหลือแค่เป็นบริเวณพื้นที่อำเภอสุวรรณภูมิค่ะ ไปที่ select แล้วก็คลิกพื้นที่ให้เป็นอย่างนี้นะคะ แล้วก็ Image Analysis อันนี้เลือกหมดเลยนะคะ คลิกให้ตรงนี้เป็นสีฟ้าหมดเลย แล้วก็ไปที่เครื่องมือคลิป นี่ค่ะ เราก็จะได้คลิปไฟล์แบบนี้ เดี๋ยวลองปิดภาพเก่าก่อน นี่นะคะ เราก็จะได้ภาพออกมาในรูปแบบนี้เลยค่ะ ต่อไปเราจะทำการคำนวณค่าการแผ่รังสีชั้นบรรยากาศนะคะ โดยไปที่แถบ Arc Toolbox แล้วก็ค้นหา Spatial Analysis Tool แล้วก็มาเลือกตรงอันนี้นะคะ Map แล้วก็ Raster Calculator โดยการคำนวณค่าแผ่รังสีชั้นบรรยากาศนะคะ เราจะใช้คลิปของแบนด์ที่ 10 นะ เดี๋ยวสูตรก็จะเป็นประมาณนี้เลย เสร็จแล้วนะคะ ก็ทำการ output ไฟล์ออก โดยเราจะตั้งชื่อว่าเป็น TOA นะ เสร็จแล้วก็กด save แล้วก็โอเคได้เลยค่ะ ค่า TOA ที่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนสีเนาะ เราก็ได้ดูง่ายๆหน่อย จากภาพนะคะ เราก็จะเห็นว่าบริเวณที่เป็นเมืองหรือเป็นจุดที่เป็นพื้นที่เปิดโล่งนะคะ จะเห็นว่ามีความร้อนบนชั้นบรรยากาศค่อนข้างเยอะค่ะ ค่า TOA จะสูงนะ ต่อไปจะเป็นการคำนวณค่า TOA เป็นค่าอุณหภูมิส่องสว่างค่ะ โดยไปที่ Raster Calculator เหมือนเดิม แล้วก็สูตรตามนี้เลยนะ เสร็จแล้วทำการ output ไฟล์นะคะ โดยเราจะตั้งค่าว่า bt นะ เสร็จแล้วกด save แล้วก็กดโอเคได้เลยค่ะ นี่นะคะเราก็จะได้ภาพ bt มาแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนสีภาพให้เหมือนสีของค่า TOA เลยนะ ค่าที่ได้ก็จะคล้ายๆกันนะคะ ก็คือพื้นที่เป็นเมืองจะมีค่าความส่องสว่างมากกว่าพื้นที่ที่เป็นทางการเกษตรกรรมนะ ต่อไปเราจะทำการคำนวณค่าดัชนีพืชพันธุ์หรือ NDVI โดยสูตรก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะ เสร็จแล้วก็ทำการ output ออกแล้วก็ตั้งชื่อเป็น NDVI นะ ผลที่ได้ก็จะอย่างนี้นะคะ แล้วก็เราก็ลองเปลี่ยนสีดู โดยพื้นที่ที่เป็นสีแดงแสดงว่ามีค่าดัชนีพืชพันธุ์เยอะนะ ส่วนพื้นที่ที่เป็นสีออกฟ้าๆแสดงว่ามีค่าดัชนีพืชพันธุ์ต่ำค่ะ ต่อไปจะเป็นการคำนวณสัดส่วนพืชพันธุ์นะคะ สูตรก็เป็นแบบนี้เลย เสร็จแล้วเราก็ทำการเซฟนะคะ โดยเราจะตั้งชื่อว่าเป็น PV ค่ะ นี่นะคะ ค่าที่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนสีค่ะ นี่นะคะ ก็จะคล้ายๆค่าดัชนีพืชพันธุ์หรือ NDVI นะคะ ก็คือพื้นที่ที่มีการเกษตรเยอะก็จะเป็นสีแดงค่ะ ก็จะเป็นพวกไร่นาหรือป่านะคะ ต่อไปจะเป็นการคำนวณค่าการเปล่งรังสีค่ะ สูตรก็จะประมาณนี้เลย เสร็จแล้วก็ output ไฟล์ออกเป็นชื่อ e นะ นี่นะคะ เราก็จะได้แผนที่คำนวณค่าการเปล่งรังสีแล้ว เปลี่ยนสีแล้วก็จะได้แบบนี้ ต่อไปจะเป็นการคำนวณอุณหภูมิพื้นผิวนะ สูตรก็จะแบบนี้เลย โดยเราจะใช้ค่า BT แล้วก็ค่า E เนาะ เสร็จแล้วทำการเซฟนะคะ เราก็ตั้งชื่อเป็น LST นี่นะคะ แผนที่ LST ที่เราได้ เดี๋ยวเราลองทำการเปลี่ยนสี โอเค จากแผนที่นี้นะคะ จะเห็นว่าอุณหภูมิพื้นผิวที่สูงนะคะ จะส่วนใหญ่จะอยู่บริเวณที่เป็นพื้นที่เมืองหรือพื้นที่เปิดโล่งนะคะ ส่วนพื้นที่ทางการเกษตรหรือพื้นที่ป่านะคะ จะเห็นปรากฏเป็นสีฟ้าแปลว่ามีอุณหภูมิต่ำเนาะ นี่นะคะก็จะเป็นแผนที่ทั้งหมดที่เราได้ในการวิเคราะห์อุณหภูมิพื้นผิวจากภาพถ่ายดาวเทียม Landsat8 นะคะ โดยสามารถสรุปได้ว่าบริเวณที่มีค่าดัชนีพืชพันธุ์หรือค่า NDVI สูง จะมีค่าการแผ่รังสีชั้นบนของบรรยากาศ ค่าอุณหภูมิส่องสว่าง และค่าอุณหภูมิพื้นผิวต่ำ โดยบริเวณนี้ส่วนใหญ่จะเป็นบริเวณที่มีพืชปกคลุม เช่น ป่า และพื้นที่เกษตร ในขณะเดียวกัน บริเวณที่มีค่าดัชนีพืชพันธุ์หรือค่า NDVI ต่ำ จะมีค่าการแผ่รังสีชั้นบนของบรรยากาศ ค่าอุณหภูมิส่องสว่าง และค่าอุณหภูมิพื้นผิวสูง โดยบริเวณนี้ส่วนใหญ่จะเป็นบริเวณที่มีพืชปกคลุมน้อย เช่น พื้นที่เมือง หรือพื้นที่เปิดโล่ง เป็นต้น สำหรับการสอนวิเคราะห์อุณหภูมิพื้นผิวจากภาพถ่ายดาวเทียม Landsat8 โดยใช้โปรแกรม ArcGIS ในการประมวลผลข้อมูล ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ